บัดดี้ไฟท์นิวไดรฟ์
And draw ปึ๊บ buddy call เลยครับ จ่าย2 gauge ครับ call ครับฟานี่ soul charge 1ใบครับอ๋อ charge item
โอ้มาแล้วครับผมตอนนี้
แล้วก็เลือกหยิบ buddy gift ครับ ขึ้นมือ
ได้ครับ บริกิฟใหม่
ใช่ครับ แล้วก็ เวเซตครับ กระบวนรบแห่งสายฟ้าครับผม
โอ้
มีความสามารถ2อย่าง
มีต้องสองอย่างเลย
ใช่ครับ เป็นใบเพิ่ม gauge ครับผม ก็เรียกได้ว่าเทคโดนเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเซตอีก1ใบครับผม แล้วก็ Return System นั่นเองนะฮะ
โอ้เวสเซตสองใบเลยครับ
ก็มีความสามารถในการเพิ่ม gauge เหมือนกัน Battle Phase ครับ
ได้ครับ
ผมใช้ gift เลยแล้วกันครับ เป็นได้ในระหว่าง Attack Phase เราเท่านั้นนะฮะ เอามือ1ใบครับ เข้าช่อง gauge ครับผม เข้าช่อง gauge ครับ แล้วก็ ดู top deck 3ใบครับผม เรียงได้ครับ แล้วจากนั้นจั่ว1
โอ้ดีอย่างไรครับเนี่ย
เรียงฮะ จั่ว1ปึ๊บ แล้วนี้ เขานี่ฮะหงายแล้ว 1ใบ
เทครับ
จากนั้นครับ skill ของฟานี่ครับผม monster อัศวินแห่งสายฟ้าครับผม ทุกใบบนสนามได้บวก1 cri นะฮะ
โอ้
โจมตีครับ3 cri
สามขีไม่ป้องกันนะครับเดี๋ยวตีเลย
ผมจบ turn แล้วครับ
ไวมากครับเนี่ยตีแรงจัดเลย
นะฮะ and draw ครับ ชาร์จครับ and draw ครับผม จากนั้นครับสวมใส่ item ครับ Sunshine Impact จ่าย1
ครับผม
gauge ครับ
ไอเทมเก่ายังใช้อยู่
ครับผม แล้วก็ call ครับอัศวินแห่งสายฟ้า Black Shield Dragon ครับผม
ได้ครับ
แล้วก็ มีแค่นี้ฮะ Battle Phase ครับ Move ครับ
ครับผม
กลับไปช่องซ้ายครับผม แต่ไม่ได้ชาร์จ gauge
ผมไม่มีมูฟ มาเลยครับ
โอเคครับ จู่โจม ตอนนี้ฮะอัศวินสายฟ้าบวก cri นะฮะ โอเคกัน อันนี้จะเป็น3อันนี้จะเป็น2
ตีแรงจังเลยครับ
ผมเริ่มจาก item ครับ จู่โจมครับ buddy ของคุณ
ไม่ป้องกันฮะ
จากนั้นครับ ผมต้องยอมเอาคนนี้ฮะ ฟาเน่ตีใส่ข้างครับ
ข้างไม่ป้องกันฮะ
หลังจากนั้นครับ2ทีครับโจมตีใส่ช่องกลางครับ
รับเลยครับ เหลือ5เลยครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
Final Phase ไม่มีฮะ จบ turn แล้วครับ
ยังเลยยังเยอะอยู่ครับใจเย็นฮะ
move ครับ
มูฟ อันนี้บวกตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เอฟเฟกครับ เวสครับ ชาร์จ1 gauge ครับ
บอกว่าได้มูฟและได้คี
คีเป็นติดตัวอยู่แล้วครับ
ได้ครับงั้นผมอันนี้ 6,000
ใช่ครับ เมื่ออัศวินสายฟ้านะครับ ถูกโจมตี จ่าย1 gauge ครับ เปลี่ยนมาตีคนนี้แทน พลังถึง 6,000 เลย
โอ้แต่มันเยอะจังเลยฮะงั้นผมลิงก์ตีเลยแล้วกันแต่ตีเต่านะ
ใช่ครับ โอ้
<laughs> อ่ะตีเต่า
ทำไมต้องตีต่อ
ตีนะครับลิงก์ 3
ขอตีไม่เข้า
ตีไม่เข้าครับผมต้องลิงก์ตี
โอ้ ไม่นะ
โอเคครับแล้วก็จบเทิร์นเลยครับ
เต่า
ดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube Kidzncardz Channel